ครับชัดๆเลยครับ น้ำหวานไม่มีนะครับ แต่ผมจะเอาตัวอ่อนไปผสมกับรังเมื่อวานนะครับ เพื่อจะ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม พอดีเจอมิ้มไว้รังหนึ่งนะครับ อยู่ข้างถนน ใหญ่เลยนะครับ เป็นหมายที่แบบมือใหม่มองข้ามนะครับน้อยๆตามข้างถนนเนี่ยส่วนมากจะมีนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้น ชัยนาท ตาคลีนะครับ ทางเข้าชัยนาทไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปตัดมิ้มกัน มิ้มอยู่ในพุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะตัดแหวกเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราก็เจาะมาถึงรังมิ้มแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ฟันเยอะเกิน นี่ครับ ดูกันชัดๆครับรังมิ้มรังนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ทางกล้องเปล่า ครับชัดๆเลยครับ น้ำหวานไม่มีนะครับ แต่ผมจะเอาตัวอ่อนไปผสมกับรังเมื่อวานนะครับ เพื่อจะทำต้มยำกินนะครับนะครับตัวอ่อนไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราตัดกันเลย ตัดเลยนะครับท่านผู้ชม ปลายคอนก่อนนะครับ ตัดคอน ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ไปออกกัน หนูๆน้องๆนะครับ หน้านี้นะครับหญ้าแห้งมันเยอะนะครับ เรื่องฟืนไฟนะครับ ถ้าตีมิ้มเนี่ย ต้องดับให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวอ่อนออกก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ๊ยโอ๊ย ไปแล้วฟัง ก็ไม่มีตายหาแล้วทำไงวะเนี่ย โอ้ยประมาทเกินไม่ได้ลมควันนะครับท่านผู้ชม โอ๊ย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  บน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 ไปไป บนบนบน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วทิ้งก่อน รอยเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเต็มเลย รอยเต็มมือเลย เป็น10กว่าแม่เนี่ย ที่เข่าก็มี เจ็บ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  เอาควันไปลมใหม่นะครับ เอาควันไป ลมแล้วก็เอาลังมาโอ้ยยังจะตามมาอีก ประมาทไปหน่อยนะครับก่อนที่จะปัดตัวลืมลมควันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนลมควันตอนตัดมันก็นานทิ้งช่วงนานแล้ว ก็เลยฟื้นนะครับมันฟื้นตัว ดุใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับตรงวางทิ้งไว้ข้างทางนะครับแล้วก็ลมควันไปลมใหม่นะครับท่านผู้ชม หนูๆน้องๆดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับคลิปนี้อย่าประมาทเลยเชียวนะครับ พลาดนิดเดียวเจ็บตัวทันทีครับ ไม่มีใครเจ็บตัวกับเรานะครับมีเราเจ็บตัวคนเดียวครับใครจะพูดว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับบอกโอ้ยมีกำลังแค่นี้ทำครบไปเลยเป่าควันเยอะเลยนะครับเป็นการ save ตัวเองนะครับเนี่ยผมประมาทเกินไปครับไม่ save ตัวเอง โดนไปหลายแม่เลยครับวันนี้ ขอนะครับ สัตว์ หลายแม่เลยกู โอ้ขาดเลย ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมรังอ่อนนะครับ เอาไปแกง เอาไปต้มยำ ผสมกับรังเมื่อวานนะครับ เอาตัวอ่อนไปตัวอ่อนกำลังกินนะครับ ครับสำหรับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ